ดีค่ะ เมื่อวานนี้ป้าทำคลิปแล้ว แต่บังเอิญป้าลงมาสาย มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ด้านหลังป้าเนี่ย เขาเปิดเพลง ป้าก็เลยตัดต่อแล้วยังไม่ได้ลบเสียงเพลงนั้นออก ลงมาดูอีกครั้งหนึ่ง อุ้ยดีใจ ที่ stinkhorn สีส้มเกิดมาอีกค่ะ เกิดเยอะเลยจุดนี้ จุดแรกนั้นไม่มี อุ้ย อันนี้คือ โอ้โห ดูสิ หมวกติดกันเพราะว่าสีเขียวที่อยู่ที่หมวกเห็ดเนี่ย มันจะเหนียว จะมีกลิ่นฉุน บางคลิปก็บอกไล่แมลงกลิ่นฉุนนั้นน่ะ บางคลิปก็บอกเป็นกลิ่นดึงแมลงให้มาตอม แล้วก็จะได้ช่วยแพร่ขยายสปอร์ของ stinkhorn ออกไป ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนคือความจริงค่ะ นี่ส่วนอันนี้ ป้าจะ ป้าจะถอนดอกนี้นะ แต่ป้ายังมีข้อมูลรายละเอียดที่เกี่ยวกับว่า stinkhorn นี้เป็นเห็ดกินได้หรือเปล่านะคะ มันจะมีข้อมูลของคนอเมริกันนี่แหละค่ะ เขาบอกว่ากินไข่ของ stinkhorn แต่สำหรับป้าป้าคิดว่านะคะ แต่แต่น้องๆอย่าเก็บนะคะ ป้าคิดว่าเมื่อไข่มันกินได้ ส่วนขานี้ก็ต้องกินได้เหมือนกับ stinkhorn ขาสีขาว เพียงแต่ให้ดึงหมวกออกเพราะว่าตรงจุดนี้มันจะมีกลิ่นฉุนมากนะคะ นี่ไข่ ถ้าขุดลงไปมันจะมีไข่ของ stinkhorn อยู่ แต่ป้าไม่ขุดค่ะ ป้าเน้นย้ำนะคะ อย่าเก็บไปกินนะคะ เอาไว้ให้ป้ามีข้อมูลที่แน่ชัดก่อน ป้าจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันกินได้ไหม แต่จัดว่าเป็นเห็ดที่สวยงามก็แล้วกันค่ะ แต่สวยจริงๆ ที่ป้าอยากจะเห็นนั้นคือมันมีอีกชนิดหนึ่งจะมีกระโปรงเนี่ยค่ะ กระโปรงตั้งแต่ตรงนี้เลยถึงตรงนี้ เป็นกระโปรงสีส้มด้วยนะ เป็นตาข่ายค่ะ จะคล้ายๆกับเห็ดเยื่อไผ่เพียงแต่ว่ามีสีส้มหูสวยมาก อยากเห็นจังเลย อ้าว ถอนเลย ตรงนี้จะเป็นถุงเท้า ก็คือเมื่อมีไข่เขาเกิดจากไข่ ก็คงเหมือนเห็ดละโงกนั่นแหละค่ะ พอโผล่พ้นไข่ขึ้นมา มันก็จะมีเยื่อของที่หุ้มไข่นะคะ อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เป็นเห็ดที่ที่แปลกแล้วก็สวยไม่ใช่ว่าจะเกิดอยู่ทุกที่นะคะ เขาจะเกิดอยู่ตามเศษไม้แบบนี้ แต่จะต้องเป็นบริเวณที่ ที่สะอาดค่ะ นี่ ป้าจะถอนนะ คงไม่หลุด โอ้ ไม่หลุด นั่นไง ไม่หลุด นี่ค่ะ นี่ ไม่หลุด โอ้โห สวยมาก ส่วนดอกนี้ป้าไม่ถอนนะคะ นี่ไง อ้าว ปิดซะหน่อย นี่ ถ้า ถ้าหากว่ายืนยันว่ากินได้ อย่างนี้ก็ยังกินได้อยู่ โอ้โห ไปอีกจุด ไปจุดนั้นค่ะ โอ้โห ไหนๆลองดู อันนี้สิ นี่ ก็มีดอกนี้ ดอกนี้ Stinkhorn เป็นเห็ดที่มีช่วงชีวิตสั้น จะโตภายใน สี่สิบห้า นาที แล้วก็จะ คือจะตั้งตรงอยู่อย่างนี้ ไม่นานจากนั้นก็ค่อยๆ เอนลง เอนลง แล้วก็ราบกับพื้นแบบนี้ เออ ดอกนี้นิ่มแล้ว นี่ค่ะ นิ่มแล้ว ดอกนี้ก็ไม่เก็บนะคะ นู่นยังมีตรงนู้นนะ ดูสิ ตรงนู้น โอ้โห ไหนลองดูดอกนี้สิ นี่ดอกนี้ ไหน ดอกนี้ค่ะ นิ่มหรือยัง นี่เห็นไหม แมลง แมลงกินสีเขียวๆ โอ้ ดอกนี้ก็นิ่มแล้ว ป้าจะเก็บให้ดูดอกนั้นดอกเดียวนะคะ อันนี้ไม่ ไม่ ไม่เก็บค่ะ เพราะว่าป้าเก็บไปเยอะแล้ว เก็บไปแช่ช่องแข็งไว้ <laughs> ให้ได้ข้อมูลที่แน่ชัดก่อนว่ากินได้ ป้าถึงจะทำกิน สองดอกนั่น เดี๋ยว โอ้ย ไม่อยากจะเหยียบไข่เขาเลย จะมีไข่อยู่ใต้ดินนะคะเนี่ย ป้าอยากจะไปถอนสองดอกนี้ โอ้ย เนี่ยค่ะ ตรงจุดนี้ไข่จะเยอะ งั้นป้ามาข้ามจุดนี้ นี่ ข้ามจุดนี้ โอ้โห สวยจริงๆดูสิ เป็นสีส้ม สีส้มสวยมากเลยเนี่ยค่ะ ไปตรงจุดนี้สิ ที่ง้างๆอยู่นี่แหละ อย่าไปง้างเลย ตรงจุดนี้ นี่นะคะ โอ้ ดอกนี้เพิ่งโผล่ เพราะยังแข็งอยู่ค่ะ ไหนดอกนี้ล่ะ อ่า ดอกนี้ก็ยังแข็งอยู่ ดูสิ งั้นป้าจะถอน ดูตรงนี้ก็มีนะเนี่ย นี่ นี่ค่ะ ป้าจะถอน ใช้ใบนี้แหละ ใช้ใบผักซุกนี่ ป้าจะดึงตรง ยังไม่ดึงดีกว่า ถอนให้ดู นี่ อันนี้น่าจะเกิดทีหลัง เพราะว่ายังสั้นอยู่ เดี๋ยวป้าจะวกกลับมาดูหลังจากไปถอนจุดอื่นแล้ว มาดูว่าดอกนี้จะสูงขึ้นแค่ไหน ถอนดอกนี้ โอ้โห ขาดแน่ ขาดแน่ค่ะ อุ้ย <laughs> อุ้ย ถอน นั่นน่ะ ขาดแน่ๆเลย โอ้ย นั่นไง งั้นป้าไม่ถอนนะคะ ป้ากลัวมันจะมีอาหารของเห็ดอยู่ข้างล่างอ่ะ มันจะ มันจะขาด นี่ โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้อีกหลายดอกนั่นนะคะ นี่ อีกหลายดอกเลย งั้นอันนี้ป้าไม่ถอน ถอนอันนี้สิ นี่ ส่วนดอกนี้ นะ นั่นมีแมลงวัน ดอกเนี้ย อ่า ถอนดอกนี้นะ เจอ ไม่หลุด ไม่หลุด ว้าย ถุงเท้าขึ้นมาด้วย โอ้ย ป้าไม่อยากให้ถุงเท้ากับ กับที่เป็นเส้นๆน่ะ ขึ้นมา ป้าไม่ถอนนะคะ อย่าว่ากันเลยนะคะ เพราะว่าอันที่เป็นเส้นๆน่ะ มันจะเป็นอาหารของเห็ด ที่เขาเรียกว่าไมซีเรียม ป้าไม่ถอนนะคะ ต่อไปตรงนี้ อ๋อ นี่ แมลงกิน นี่ดอกนี้ยาวมาก อ่า ถอนดอกนี้ โอ้ ดอกนี้มา นี่ โอ้ แบบนี้ดี ค่ะ แบบเนี้ย แบบนี้ดี เพราะว่าหลุดออกมาจากถุงเท้า แล้วก็ที่เป็นเส้นๆ ไม่หลุดออกมาด้วย นี่ กบ จะกลวงเหมือนกับเห็ดเยื่อไผ่เลย มันจะกลวงนะคะ แต่ป้าคิดว่ามันกินได้ แต่อย่าเก็บไปกินนะคะ อย่าเก็บไปกิน นี่ แล้วป้าก็จะ นี่ ป้าจะ ป้าจะดึงหมวกให้หมวกออก เพราะว่ามัน มันฉุน ฉุนมากแล้วเหนียว โอ้ย อ้าว ป้าไม่ได้ตั้งโทรศัพท์ นี่ค่ะ โอ้ย ไม่ได้ ไม่ดึง ไม่ได้ อ่า ได้แล้ว นี่ นี่ค่ะ ดึง ดึงหมวกออกไปแล้ว เนี่ย เป็นหลอดสีส้ม เบาๆ มือต้องเบา ส่วนจุดแรกที่ป้าเห็นในบริเวณนี้คือตรงปลายดอกเห็ดเนี่ย ไม่เกิดมาอีกเลยค่ะ แปลกมากหรือมัน แล้วป้าไม่ได้ถอนด้วยนะ ตรงจุดนี้ล่ะ ตรงจุดนี้เมื่อวานนี้เยอะมาก เยอะมากๆเลย วันนี้ วันนี้ที่โผล่ขึ้นมาคือสีส้มนั้น นั่นค่ะ อากาศเหมือนหน้าหนาวบ้านเราโหย เกิดมาสองดอกคู่กัน <laughs> เพื่อนถูกถอนไปซะแล้ว นั่น ส่วนสามดอกนั้น ขอบคุณนะคะ ที่มาดูป้า เก็บเห็ด stinkhorn สีส้ม ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Orange Stinkhorn Orange ก็แปลว่าสีส้มนั่นแหละค่ะ หรือแปลว่าส้มค่ะ นี่ เมื่อวานนี้จุดนี้เยอะมาก รอดูวิดีโอ ถ้าป้าตัดต่อเสร็จลบเสียงออกไปหมดแล้วจะให้ดูว่าเมื่อวานเนี้ยจุดนี้อลังการสำหรับป้าค่ะ ส่วนวันนี้มีดอกสดๆอยู่ดอกเดียว ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นี่เนี่ยดอกนี้ ดอกเนี้ยที่ป้าถอนเขาขึ้นมา ดึงหมวกก่อน ดึงหมวก ดึงหมวกเขา ให้ใช้มือนี่แหละ นี่ เขาบอกสปอร์จะอยู่ตรงนี้ นี่ วางไว้ตรงเนี้ย โอ้โห ดูสีต่างกัน <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้สีอ่อน อันนี้สีเข้ม ดูสิเนี่ย ลักษณะของเขา ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ